พรานคัง ตอนที่สอง ประพันธ์โดย ไตรโศก ณ ริมน่าน เสียงลูกไฟแตกเปลี้ยประจากกองไฟสามสี่กอง ที่ก่อขึ้นตามมุมนั้นมุมนี้รอบแคมป์พัก เพื่อสร้างแสงสว่างและความอบอุ่น พรานคังไม่สามารถสลัดความกังวล เรื่องความฝันออกจากสมองได้ ขนาดควันของกัญชาในบ้อง ยังมิอาจสร้างความมึนเมาให้แกได้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ เพียงปืดเดียวก็ทำให้จิตใจผ่อนคลายแล้วแท้ๆ จังหวะนั้น สายตาของพรานชลา เกิดเหลือบไปเห็นลูกหาบสองสามคน จับกลุ่มสนทนาอะไรกันบางอย่างท่าทางเคร่งเครียด แกยื่นบ้องคืนให้ลูกหาบที่นั่งอยู่ไกลๆ ลุกเดินไปยังลูกหาบกลุ่มนั้น เพื่อถามเกิดอะไรขึ้น ก็ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะสิพราน ข่าวว่าหมู่บ้านกะเหรี่ยงบนโดนเสือรังควาน ทั้งเด็กทั้งผู้หญิง ถูกเข้าไปลากคอออกจากหมู่บ้านไปสามคนแล้ว หืม หมู่บ้านกะเหรี่ยงบนหรือ พรานคังทวนคำด้วยความแปลกใจ ที่นั่น มันเป็นหมู่บ้านของพรานกรไม่ใช่หรือ มันเก่งออกจะตายไป ทำไมปล่อยให้คนในหมู่บ้าน โดนเสือเล่นงานได้เล่า ตัวพรานกรน่ะ หายไปตั้งแต่เดือนก่อนแล้วพราน ลูกหับคนเดิมว่า ลูกเมียพากันเดือดร้อน เพราะหัวเรือใหญ่หายตัวไป ทำเลยจะออกตามหาตามยถากรรม แล้วก็ลูกเมียของพรานกรนั่นละ ที่เป็นเหยื่อของเสือที่ว่า เก็บข้าวของยังไม่ทันเสร็จ คืนนั้น ก็ถูกขบคอตายหากันทั้งสามคนแม่ลูก เลือดนี้ สาดกระเซ็นเต็มชานเรือนเลย บะ แล้วไม่มีใครรู้เลยหรือไง ว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวพรานกรเอง กูก็รู้จักมันอยู่ เรือนมัน กูก็เคยไปนั่งไปนอนอยู่บ้าง ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านเลยไม่ใช่หรือยังไง เรือนมันอะ ก็นั่นล่ะพราน ไอ้ที่พวกฉันกำลังคุยกันอยู่เนี่ย คนข้างบ้านของพรานกรพูดอะไรแปลกๆ เกี่ยวกับเรื่องวันนั้นด้วยนะสิ หืม เรื่องแปลก แปลกยังไง แปลกอะไร พรานคังเลิกคิ้วถาม ก็ไอ้พวกที่มันบอกว่า คืนที่ครอบครัวของพรานกร ถูกเสือบุกเข้ามาขบคอถึงชานเรือน พวกมันเห็นพรานกรกลับมาที่บ้าน ชั่วประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น เสียงหวีดร้องของลูกเมียพรานกร ก็ละงมลั่นออกมาจากบ้าน พอพากันไปดู ก็เห็นแต่คราบเลือดและเศษเนื้อ ที่สำคัญนะ เสือตัวนั้นมันโหดเหี้ยมมาก กัดทุกคนตายอนาถ คอขาดกระเด็นลากเอาไปแต่ตัว ทิ้งหัวเอาไว้ให้ดูต่างหน้า ได้ยินมาถึงตรงนี้ พรานคังถึงกับสำลักน้ำลายหายใจไม่ทั่วท้อง เหตุใดกัน ลักษณะศพที่ได้ยิน มันถึงได้ละไม้คล้ายคลึง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพรานสอน เพื่อนของเขาเมื่อหลายปีก่อนขนาดนั้น และอีกอย่าง เรื่องที่ว่ามีคนเห็นพรานกร ก่อนที่ลูกเมียจะถูกเสือขบนั่นเล่า หรือว่า สมิงงั้นหรือ นั่นแหละพราน สิ่งที่พวกฉันกำลังหารือกันอยู่ พวกฉันคิดว่า ไอ้ตัวที่มันบุกเข้าไปจัดการกับครอบครัวของพรานกร ไม่ใช่เสือธรรมดา แต่มันเป็นสมิง ขาดคำของพวกลูกหาบ พรานคังเหลือบมองไปยังความสลัวลาง พ้นจากกองไฟไปยังอีกฝั่งของลำห้วย ท่ามกลางผืนป่า ที่แสงไฟสาดส่องไปไม่ทั่วถึง พรานคังเห็นใครคนหนึ่ง ยืนมองมาทางพวกเขา ด้วยสายตาเฉยชาแดงวาบ แต่รอยยิ้มเย็นเยือก นั่นคือพรานสอนไม่ผิดแน่ แม้รูปลักษณ์จะออกไปในทางเละเทะน่าเกลียดน่ากลัว แต่นั่นก็คือพรานสอน เพื่อนสนิทของแกที่ตายไปอย่างไม่ต้องสงสัย อืม พวกมึงอยู่ที่นี่นะ ดูแลความปลอดภัยของพวกนายๆเขาให้ดี จำเอาไว้นะ จนกว่ากูจะกลับมา ห้ามใครออกไปที่ไหนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพวกมึง หรือกลุ่มนายคนเมืองพวกนั้น จะนานเท่าไหร่ กี่วัน กี่คืน ก็ต้องรอกูอยู่ที่นี่ เข้าใจไหม พูดจบ พรานคังวิ่งกลับไปฉวยปืนแก๊ปสามปลอกประจำตัว แล้ววิ่งตรงตัดลำห้วยข้ามไปอีกฝั่ง ทางด้านผีพรานสอน ที่เมื่อครู่โผล่มายืนยิ้มยิงฟันสยองก็หายไป พอพรานคังขึ้นไปยืนหันลี้หันขวางอยู่อีกฝั่งห้วย ผีพรานสอนก็ไปปรากฏตัวยังป่าทึบไกลออกไป ไอ้สอน หยุด <laughs> ผีพรานสอนเพียงแต่หัวเราะเย็นเยือก เอียงคอที่ควรจะหลุดอยู่ลอมล่อเล็กน้อย แล้วหันหลังเดินเข้าป่าไป พรานคังไม่รอช้า ออกวิ่งตามในทันที แม้อาณาบริเวณจะเป็นป่าทึบ ซ้ำยังมืดมิด แต่โดยความที่เป็นพรานป่ามาไม่ใช่น้อยปี พื้นดินที่บางที่ก็ลุ่มบางที่ก็ดอน ลกเหลือโดยพงหญ้าและเถาหนาม จึงไม่เป็นอุปสรรคใดๆ ต่อพรานคังเลยแม้แต่น้อย ผีพรานสอนหยุดยืนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ราวกับจะรอบอกทางให้พรานคังเพื่อนรัก แต่เมื่อพรานคังวิ่งไปจนเจียนจะถึง ก็หายวับไปกับตา แล้วไปปรากฏตัวอยู่ยังตำแหน่งใหม่ไกลออกไปอีก เล่นเอาพรานคังทั้งเหนื่อยทั้งหัวเสียในเวลาเดียวกัน ไอ้สอน ไอ้ฮา ไอ้เพื่อนจังไร มีอะไรก็บอกกันดีๆสิวะ โอ้ย โอ้ย มาหลอกให้กูวิ่งตาม จนปอดแทบปลิ้นทำไม กูไม่ได้มาหลอก จู่ๆผีพลานสอนก็โผล่มายืนอยู่ข้างๆ ซ้ำยังเอาคางเกยไหล่ พูดด้วยเสียงเย็นเยือก เล่นเอาพลานคังถึงกับสะดุ้ง ดีดตัวหนีจนล้มหงาย ผีพลานสอนหัวเราะเอิกอักด้วยความสะใจ ทุกๆการกระเพื่อมของร่างกาย ลิ่มเลือดเหม็นคาวคละคลุ้ง จะทะลักออกมาจนเปื้อะเลอะจนทั่วไปหมด มึงไม่ได้มาหลอก แล้วที่มึงทำอยู่นี่มันคืออะไร พลานคังตวาดลั่น กูแค่จะมาบอกข่าว กูจะมาเตือนมึงเท่านั้นล่ะ ไอ้เกลอแก้ว <laughs> เตือนกู เตือนกูเรื่องอะไร ผีพานสอนไม่ตอบในทันที กลับพุ่งตัวเข้าหา จนหน้าของทั้งคู่แทบจะชิดติดกัน แล้วจึงค่อยๆเอ่ยบอกเสียงเย็นเยือก สถานสะท้อนเข้าไปในหัวอกของพลานคัง อย่างอยากจะทำใจยอมรับไหว สมิงนั่น สมิงตัวนั้นที่มันฆ่ากู พูดเพียงเท่านั้น ผีพลานสอนก็หายไปต่อหน้าต่อตา พลานคังเหลียวหน้าเหลียวหลังมองหา ลองเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีวี่แวว จังหวะนั้นเอง เสียงเจ้าป่าคำราม จนสั่นสะเทือนราวภัยดังอยู่ไม่ไกลนัก พลานคังหันขวับไปยังทิศต้นเสียง จับเอาจากดวงเดือนที่คล้อยต่ำ ที่โผล่ให้เห็นลำไหลทางทิศตะวันออก ก็สามารถรู้ได้ว่า มันดังมาจากทิศที่แคมป์พักตั้งอยู่ ไอชิบหายเอ้ย พลานคังขบกามแน่น เพราะรู้ว่าอีกไม่นานจากนี้ จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ทั้งตระหนกที่คับแค้นแน่นอก ที่ผีเพื่อน ซึ่งน่าจะตกเป็นข้ารับใช้ของสมิงร้ายไปเสียแล้ว การที่ผีพลานสอนโผล่มาหลอกล่อ ให้พลานคังออกจากแคมป์พัก คงเป็นแผนการของไอ้สมิงนั้น มันคงคิดจะเล่นงานใครสักคนในแคมป์ แต่ไม่สามารถกระทำได้ถ้าแกยังอยู่ วิ่งลัดตัดทางด่านเส้นเก่า ที่เพิ่งผ่านมาท่ามกลางความมืดได้เพียงชั่วครู่ เสียงปืนก็แผดลั่นแว่วมาจากที่ไกลๆหลายนัด พลานคังเร่งฝีเท้าขึ้นอีก สะดุดเอาลากไม้ล้มก็หลายครั้ง ที่สุดก็โผล่ยังริมห้วย ซึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นแคมป์พักที่กำลังวุ่นวาย บรรดาลูกหาบวิ่งกันขวักไขว่ ร้องเอะอะมะเทิงกันหน้าตาตื่น เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เมื่อครู่ใครยิงอะไร เสียงดังยังกับสงคราม เสือ พลานเสือ เสือมันดอดเข้ามา คาบคอนายเงินหนาไปแล้วนาย ข่าวร้ายที่ได้รับ เล่นเอาพลานคังถึงกับเข่าอ่อน เพียงชั่วเวลาไม่นาน ที่แกหายออกไปจากแคมป์พัก เจ้าสัวบุญ หนึ่งในคณะนายจ้าง ถูกเสือคาบคอออกไปเสียแล้ว จากที่ถามเอารายละเอียด จากทั้งพวกลูกหาบ และคณะนายจ้างอีกครั้งได้ความว่า เมื่อพักใหญ่ที่ผ่านมา ขณะที่พวกลูกหาบลุกขึ้นหุงหาอาหาร เพราะยามนั้นก็ล่วงเข้าตีสามตีสี่เข้าไปแล้ว ตามวิสัยของลูกหาบ ที่ต้องเป็นมือเป็นตีนแทนทุกอย่างแทนนายจ้าง จำต้องลุกขึ้นต้มน้ำ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอะไรหลายๆอย่าง ตัวเจ้าสัวบุญลุกออกมาจากเต็นท์นอน บอกว่าปวดเบา และเดินโคลงศีรษะ โซเซหายไปยังป่าฝั่งหนึ่ง พักเดียวก็หวีดร้องสุดเสียง จนพวกลูกหาบตกใจพากันวิ่งไปดู ภาพที่เห็นคือ เจ้าสัวบุญกำลังดิ้นพลาดพลาด ถูกเสือใหญ่งับได้ลากไปกับพื้น มันลากลากหยุดหยุด ถูลู่ถูกังเล้ากับแม่ยีลาวา จะถูกคนนับสิบทำร้ายเอาได้ ลูกหาบส่วนหนึ่งแยกตัวไป ขณะที่คนอื่นๆ พยายามตีวงล้อมไล่ตอน ไม่ให้เสือและเหยื่อในป่าหายเข้าป่าไป ครู่เดียว ลูกหาบกลุ่มนั้นก็กลับมา พร้อมกับอาวุธปืนของตัวเอง ต่างคนต่างยิงใส่เสือนั้นอย่างแม่นยำ ตามประสาคนดอยที่คุกคีกับปืนมาตั้งแต่เด็ก แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็ประจักษ์แก่สายตา เพราะหากกระสุนนับสิบสิบนัด ไม่สามารถทำอันตรายระคายเคืองผิว ของเสือตัวนั้นได้เลย กลับกัน มีนัดหรือสองนัดที่เข้าแข้งเข้าขา จนเจ้าสัวบุญร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดหนักกว่าเก่า นี่พวกมึงยิงเสือ ทั้งที่มันคาบนายเอาไว้ในปากเนี่ยนะ โอ้ย พลานคังตวาดถาม เมื่อฟังเรื่องทุกอย่างจนจบ ก็พวกฉันนึกอะไรไม่ออกนี่พลาน ใจฉันก็ห่วงนาย เลยกะจะยิงสกัด ให้เสือนั่นมันตายหา นายเงินหนาจะได้รอด ที่ไหนได้ มันเสือกยิงไม่เข้า ลูกหาบคนหนึ่งแย้ง ขณะที่พลานและลูกหาบกำลังโต้เถียงกันด้วยความเครียด ปลัดเกษมก็เข้ามาห้ามทับ ก่อนเรื่องทุกอย่างมันจะเลยเถิดเกินไปมากกว่านี้ เอาเถอะเอาเถอะพลาน ใจเย็นๆก่อน ตอนนี้พวกเราคิดเรื่องความปลอดภัยของเจ้าสัวบุญเขาก่อน พวกลูกหาบบอกว่า ตอนที่ไอ้เสือนั่นคาบเขาหายเข้าป่าไป เจ้าสัวเขายังไม่ตาย พลานพอจะตามรอยมันได้ใช่ไหม พลานคังมองหน้าปลัดหนุ่ม ด้วยอาการหลากใจจนพูดไม่ออก ตามวิสัยพลานอันควรจะเป็นนั้น การจะตามรอยสัตว์ดุร้ายในยามวิกาลนั้น เป็นเรื่องไม่บังควรอย่างที่สุด แต่ในยามนี้ เรื่องที่ว่าควรไม่ควร คงต้องยกเอาไว้ก่อน ความปลอดภัยของเจ้าสัวบุญต้องมาเป็นที่หนึ่ง แม้โอกาสรอดตายนั้นต้องเรียกว่า ปาฏิหาริย์ในปาฏิหาริย์อีกชั้นก็ตามที ครับนาย ได้นาย พลานคังว่า น้ำเสียงไม่ใครจะมั่นใจนัก แต่นายต้องย้ำกับคนอื่นๆนะ ว่าอย่าให้ใครตามมันไปเด็ดขาด ต้องอยู่กันที่นี่ จนกว่าผมจะกลับมา ไม่ว่าจะได้ยินได้เห็นอะไร ก็อย่าได้ออกจากเขตแคมป์พักไปที่ไหน ประเดี๋ยวจะเกิดเรื่องขึ้นอีก ว่าแล้ว พลานคังก็เดินวนรอบที่พัก พร้อมกับเสกเป่าคาถากำกับทรายในมือ แล้วทำการหว่านจนทั่วรอบทิศ เสร็จแล้วก็กลับมากำชับกับปลัดหนุ่มอีกครั้ง ก่อนจะบ่ายหน้าตามรอยเสือตัวนั้นไป พร้อมกับแสงอาทิตย์ที่สว่างไล่หลังเลืองๆ ขึ้นทางทิศตะวันออก ทางด้านแคมป์พัก เหล่าเจ้าใหญ่นายโตจากเมืองกรุง เมื่อได้ยินสิ่งที่พรานคังกำชับเอาไว้ ก็โกรธจนหน้าดำหน้าแดง ด้วยเข้าใจผิดคิดว่า พรานคังกำลังดูถูกฝีมือของพวกตนอยู่ ฟังนะคุณประหลัด ไอ้พรานเฒ่านั่น จะบอกคุณมายังไงพวกผมไม่สนใจหรอก แต่เจ้าสัวบุญเป็นพรรคพวกของผม ฉะนั้น การที่เขาถูกเสือคาบไป จะให้มานั่งรอข่าวจากพรานของคุณ เพียงอย่างเดียวนะนะ ผมทำไม่ได้หรอก ท่านสุวัฒน์บอกเสียงกล่าว ก่อนจะหันไปร้องถามกาแฟร้อนที่สั่งไป ลูกหาบเตรียมไว้แล้วหรือยัง เมื่อจัดการกับอาหารเช้าเป็นที่เรียบร้อย คณะของพรานคนเมืองพร้อมด้วยอาวุธทันสมัย ที่แม้แต่ช้างใหญ่ตกมันจะจัด ก็สามารถล้มได้ ก็ออกเดินทางตามรอยเสือใหญ่ ที่คาบเอาเจ้าสัวบุญไป โดยคณะครั้งนี้ มีท่านสุวัฒน์เป็นผู้นำ ตามด้วยพลตรีสังวร และพลตรีสามารถทหารคนสนิท รวมทั้งตัวปลัดเกษมเอง ที่จำต้องติดตามไปด้วย เพราะห้ามเท่าไหร่ เหล่าผู้ใหญ่ก็ไม่ยอมฟัง การตามรอยสัตว์ในตอนกลางวัน ต่อให้ไม่ใช่พรานมืออาชีพ มันก็ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลย คณะของท่านสุวัฒน์คิดแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงกลับไม่เป็นแบบนั้น เพราะหลายครั้งที่ล่องรอยการลาก จนหญ้าลาบเป็นทางนั้น ขาดหายไปดื้อๆ ต้องคอยช่วยกันก้มๆเงยๆอยู่พักใหญ่ จึงสามารถคำทางไปต่อได้ บ่ายแก่เต็มที ที่สุดคณะของท่านสุวัฒน์ก็เดินทางมาถึงหุบลึกแห่งหนึ่ง ที่นั่น ทั้งเย็นและเงียบสงบมากกว่าพื้นป่าโดยรอบ ซ้ำยังมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ น้ำในแอ่งใสสะอาดและเย็น จนสามารถล้างความเหนื่อยล้า ออกจากร่างกายของแต่ละคนได้ดีไม่น้อย คืนนี้เราคงต้องนอนพักกันที่นี่แล้วนะ ท่านสุวัฒน์กล่าว ขณะเอนหลังพิงโคนต้นมะไฟป่า ที่เวลานี้ออกผลแดงอมส้มเต็มต้น กระรอกท้องแดงสองสามตัว ที่กระโจนเพ่นแผวหายไป เมื่อครั้งที่พวกเขามาถึง พอเห็นว่ากลุ่มมนุษย์ด้านล่าง ไม่มีทีท่าว่าจะเป็นอันตราย ก็พากันกลับมาขบกินผลมะไฟตามเดิม เสียงจอกแจกของนกกาน้อยใหญ่ละงมลั่น ขับกล่อมให้ทุกคนในคณะ เพลิดเพลินจนลืมความเคร่งเครียดในระดับหนึ่ง แม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นคนเมือง เป็นนายทหารในเมืองกรุง แต่ทุกคนในคณะของท่านสุวัฒน์ก็ไม่มีความลำบากในการก่อไฟ เตรียมหุงหาอาหาร เขาเหล่านั้นกระทำมันอย่างชำนาญ ถึงจะได้ไม่เท่ากับบรรดาพวกลูกหาบ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่ ก่อนอาทิตย์จะลาลับโลก ข้าวในกระบอกหุงสุกใหม่ ก็ส่งกลิ่นหอมฉุยยั่วน้ำลายคนทั้งหลาย จนมองกันเป็นตาเดียว เนื้อกระทิงลมควันที่แบ่งมาจำนวนหนึ่ง จากของเมื่อวานเป็นกับข้าวของมื้อนี้ พริกกะเหรี่ยงแห้งจีไฟกับเกลือเม็ด ช่วยเพิ่มรสชาติจืดชืดให้เป็นเค็มเผ็ดร้อน จนแต่ละคนพากันน้ำหูน้ำตาไหลปาดเหงื่อปล่อยๆ ขณะกำลังเอร็ดอร่อยกับอาหารอยู่นั่นเอง ปลัดเกษมซึ่งคลุกคลีกับชาวบ้านป่า ในเขตปกครองของตนมาอย่างยาวนาน จนซึมซับเอาอะไรหลายๆอย่าง เข้ามาในชีวิตก็นึกถึงบางอย่างขึ้นมาได้ เออ แล้วก่อนที่เราจะกินกันนี่ มีใครให้ข้าวให้น้ำเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วหรือยัง ทุกคนหยุดเปิบข้าวมองเขานิ่ง ก่อนที่พลตรีสังวาลจะแค่นหัวเราะออกมา <laughs> ให้ข้าวให้น้ำเจ้าป่าเจ้าเขา ให้ไปทำไม ผีป่าผีดง กินข้าวกินปลากับเขาเป็นเสียเมื่อไหร่ มันไม่มีตัวตน จะเอาเคี้ยวเอาฟันที่ไหนไปขบกินกันละประหลัด แต่มันเป็นธรรมเนียม ที่พรานเขาทำสืบทอดต่อๆกันมานะครับ ผมว่าเรามาอยู่ถิ่นเขา เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามสิ อืม เลวไหลหน้าคุณประหลัด คราวนี้พลตรีสามารถเป็นฝ่ายพูดบ้าง พวกผมรบตามป่าตามเขา มาตั้งแต่ประหลัดยังเป็นเด็กไม่ทันอดนม นอนกลางดินกินกลางดาน ในป่าในเขา นอกจากพวกคลั่งอุดมการณ์ กับพวกทหารประเทศเพื่อนบ้านแล้ว ก็มีแต่เสือกับช้างนั่นแหละที่พวกเรากลัว ผีสางพวกเราไม่เคยเจอ ก็แล้วเรื่องเมื่อคืนเล่า ปลัดหนุ่มเลิกคิ้วถามกลับ ทุกคนก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือครับ ที่ลูกหาบถูกผีเข้า เสียงเปลี่ยนเป็นผู้หญิง ตาเหลือกตัวสั่น นั่นยังพิสูจน์อะไรไม่ได้อีกหรือ อืม นั่นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะปลัด มันอาจเป็นผีสิงจริงๆ มาสิงไอ้ลูกหาบนั่นก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะลูกหาบมันเป็นลมบ้าหมู ไม่ก็เมากัญชา ที่พากันอัดควันตั้งแต่ย่ำค่ำจนเกิดร้อน อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น แต่ไอ้เรื่องที่จะให้พวกเรา ทำตามธรรมเนียมไร้สาระบ้าบออะไรนั่น มันไม่ใช่วิถีของคนเป็นอารยะ วรรคสุดท้ายของประโยค พลตรีสามารถกระแทกเสียงเน้นย้ำ เป็นการตอกตะปูฝาลงความเชื่อ ของปลัดหนุ่มเสียสนิทในคราวเดียว หรือถ้าปลัดยังกลิ่งเกรง ว่าที่ไอ้พวกเราลืมให้ข้าวให้น้ำเมื่อครู่ จะทำให้ผีป่าโกรธแล้วมาเล่นงาน งั้นก็ให้มันเข้ามา ผมจะยัดกระสุนให้กินแทนข้าวเอง <laughs> พลตรีสังวานว่า นั่นเอง ปลัดเกษมจึงเงียบปาก นั่งก้มหน้ากินข้าวไปแต่โดยดี จากนั้น ก็ปลีกตัวมานั่งทอดหุย มือมองผืนน้ำในแอ่งที่ใสและลึก ถึงขนาดจ้วงลงไปไม่รู้กี่ครั้งก็ยังไม่ขุ่น ในใจคิดถึงแต่ว่า เวลานี้ พลานคังผู้น่าจะเป็นที่พึ่งเดียวไปอยู่เสียที่ไหน ออกตามรอยเสือ และเจ้าสัวบุญมาตั้งแต่เช้ามืด ซึ่งความจริง มันก็ก่อนหน้าพวกตนเพียงสองสามชั่วโมง ไม่น่าจะทิ้งระยะห่าง จนไม่เห็นร่องรอยกันแบบนี้ พลันเสียงปืนนัดหนึ่งเกิดแผดลั่นขึ้นในพื้นป่าไกลๆ จนหมู่นกกาทั้งหลายแหล่แตกฝูงบินฮือขึ้น จนมืดฟ้ามัวดิน ท่านสุวัฒน์และทหารคนสนิทสองคนดีดตัวขึ้น พร้อมปืนในมืออย่างเตรียมพร้อม โนนโนน มาจากทางโน้น พลตรีสังวาลร้องบอก ชี้มือไปยังป่าทิศที่เป็นต้นเสียงปืนเมื่อครู่ ก่อนที่จะพากันวิ่งไปยังจุดนั้น หนึ่งในสองทหารคนสนิทของท่านสุวัฒน์ ยังต้องหันมาเรียกปลัดเกษม เพื่อให้ได้สติและตามไปเป็นการด่วน พวกเขาวิ่งตัดลัดเลาะไปตามเนินดินสูงต่ำ ผ่านกอหวายหญ้าหนามพุ่มแล้วพุ่มเล่า ที่สุดก็พากันไปโผล่ยังป่าโป่งตอนหนึ่งในตอนพบคลำ ไฟฉายประจำตัวถูกเอาออกมาใช้งาน โดยไม่ต้องร้องเตือนกัน ต่างคนต่างหันหน้าออกคนละมุม เพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวตรงหน้าของแต่ละคนอย่างตั้งใจ จังหวะนั้นเอง เสียงย่ำเท้าฝ่าดงหญ้าสูงแค่เข่า ก็แววมาจากป่าทึบด้านหนึ่ง ปืนทุกกระบอก เล็งไปยังจุดนั้นทันทีตามสัญชาตญาณ และเมื่อเห็นว่าใครหรืออะไรเป็นเจ้าของเสียง แต่ละคนก็ถอนใจออกมาด้วยความโล่งอก พรานคัง หึ มาทำอะไรกันที่นี่ ผมบอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าอย่าได้ออกมาจากแคมป์พักนะ ก่อนที่ใครต่อใครจะได้ตั้งคำถาม พรานคังชิงถามเสียก่อนเสียงเครียดเขม็ง พวกเราถูกเสือคาบไปทั้งคน จะให้รออยู่เฉยๆได้หรือพราน พลตรีสังวาลถามกลับ แสดงอาการพื้นเสียไม่น้อย แล้วเสียงปืนเมื่อพักใหญ่ที่ผ่านมานั้น พรานเป็นคนยิงหรือ ครับ ใช่ ผมยิงเอง พรานคังตอบสั้นๆ แล้วว่ายังไงพราน อยู่ไหม ใช่เสือตัวนั้นหรือเปล่า แล้วเจอเจ้าสัวบุญไหม ยังปลอดภัยดีอยู่ใช่ไหม ปลัดเกษมเอ่ยถามเสียงเร็วปลือ เสือตัวนั้นน่ะ ใช่ แต่เอามันไม่อยู่ เห็นเต็มตาเลยว่า เข้าสีข้างหลังซอกขาหน้า แต่ไม่ยักกะตาย แล้วก็เรื่องที่ว่า เจอเจ้าสัวบุญไหมนะ เจอ แต่ไม่รอด เสือมันกินจนเนื้อสะโพกหายไปข้างหนึ่งแล้ว อยู่ตรงดงซางโน่น โห เวรกรรมจริงเชียว ไป งั้นพวกเราไปดูตรงนั้นกัน ท่านสุวัฒน์ร้องสั่ง ขณะที่ทำท่าจะตามไปกัน แต่พลานคังร้องห้ามเอาไว้เสียก่อน อย่าดีกว่านาย ผมยิงเสือนั่นเจ็บไปแล้วก็จริง แต่ไม่แน่ว่า มันอาจจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้น หรือเตลิดหนีไปไกลแล้ว คืนบุมบามตามไปดูมืดๆค่ำๆแบบนี้ ดีไม่ดี จะกลายเป็นเหยื่อของมันเสียเอง ฮึเสือลำบากตัวเดียว มันจะไปเหนือกว่าปืนตั้งสามสี่กระบอกได้ยังไงล่ะพราน พลตรีสังวานว่า เชื่อผมสักครั้งเถอะนาย นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ทางนี้เองก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆเหมือนกันนะพราน เพื่อนพวกเราตายไปทั้งคนนะ คำพูดนั้น เล่นเอาพรานคังถึงเงียบไปครู่ใหญ่ เหตุผลที่เราคณะนายจ้างยกมาอ้างนั้น แกก็เข้าใจอยู่ไม่น้อย แต่อันตรายจากการตามเสือลำบากในยามค่ำคืน ก็หนักหนาอยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกัน ดังนั้น ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม พรานคังจะต้องล้างตัวพวกเขาเอาไว้ให้ได้ นั่นก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเขาเอง เอานาเอานาสังวร ฉันว่า เราลองฟังคำของพรานเขาดูสักครั้งก็คงไม่เสียหาย อีกอย่าง วันนี้ทั้งวัน เราก็เดินทางมากันจนเหนื่อยแล้วด้วย ประเหมาะไปพบกับไอ้เสือนั้นเข้า ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เอาอย่างนี้พราน เดี๋ยวตามพวกเรากลับไปพัก ที่แอ่งน้ำด้านโน้นเถอะ พรุ่งนี้เช้า จะเอายังไงค่อยว่ากันอีกที แม้บางเวลาจะมีความดื้อแพ่งอยู่บ้าง แต่ภาวะความเป็นผู้นำของท่านสุวัสดิ์ ที่แสดงออกมาจากการประเมินสถานการณ์ ก็ทำให้พรานคังนิยมชมชอบอยู่บ้างไม่มากก็น้อย นั่นเอง พวกเขาจึงพากันเดินลัดเลาะย้อนกลับไปยังที่พักริมแอ่งน้ำใหญ่ เพื่อหลับนอนกันต่อไปในคืนนี้ เมื่อเข้าถึงที่พักพรานคังกระทำการในลักษณะเดียวกัน กับตอนก่อนหน้าที่แกจะออกจากแคมป์พักเก่า คือกำทรายเสกเป่าพระคาถาวันไปรอบๆเพื่อสร้างอาณาเขตอาคม ป้องกันผีสางที่อาจจะเข้ามาเล่นงาน นายทหารคนสนิททั้งสองคนเห็นเขาก็หัวเราะให้กัน ตั้งท่าจะเอ่ยปากแซวแต่ท่านสุวัสดิ์ปามไว้เสียก่อน คืนนี้ คงต้องขอแรงทุกคน ผลัดกันอยู่ยามหน่อยนะครับ จะนอนโดยไม่มีคนเฝ้ายามไม่ได้ มันอันตราย พลานคังว่า นายจ้างทั้งสี่ไม่ได้ว่ากล่าวประการใด แม้กิริยาลึกๆของพลตรีสังวาน และพลตรีสามารถจะออกแนวไม่เชื่อถือ ในคำพูดของพลานชลาสักเท่าไหร่ แต่ด้วยนายใหญ่ออกคำสั่งไว้ ไม่ให้เสียมารยาทไปมากกว่านี้ จึงได้แต่เอออาตามไปส่งๆเท่านั้น ค่ำคืนอันแสนเงียบเชียบวังเวง เวียนมาบรรจบอีกครั้ง คราวนี้ พลานคังไม่อาจข่มตาหลับได้ แม้จะง่วงเหนื่อยและเพลียสักเพียงใด แต่สิ่งที่แกเพิ่งเห็นมาเมื่อช่วงหัวค่ำ และสาดลั่นกระสุน จนมันหนีเตลิดไปนั้น บีบหัวใจจนมิอาจหลับตาลงได้ มีอะไรหรือพราน ไงทำหน้าเหมือนเพิ่งไปเห็นผีมาอย่างนั้นเล่า พลตรีสามารถเอ่ยทัก ทิ้งตัวลงข้างๆ ควักเอาบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบ มันก็ทำนองนั้นแหละครับนาย แต่เล่าไปก็เท่านั้นละ นายไม่เชื่ออยู่แล้วนี่ อืม เอานา ถึงจะไม่เชื่อ แต่ถือเสียว่าเป็นเรื่องเล่าฆ่าเวลาก็แล้วกัน ได้ยินแบบนั้น พรานคังกรอกตามองตามผู้พูด ในใจคิดไปว่า เพราะความปากกล้า ไม่รู้กาลเทศะเช่นนี้ไงเล่า ที่จะพาให้ตายโหงกันยกคณะ โปรดติดตาม ตอนต่อไป ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ